โอ้คาวบอยหัวทิ่มแล้วครับคาวบอยหัวทิ่มแล้ว คาวบอยหัวทิ่มแล้ว
แม่งรู้เลย
โอ้อย่าอย่ากัดคาวบอย อย่ากัดคาวบอยสิอย่ากัดคาวบอย อืม ไปเอากระดูกมา เร็วเร็ว เจ้าโซบะ ไปเร็วคาวบอยควบไป คาวบอยควบหมาไป ควบหมาไปเร็วคาวบอย ไปเอาบอลมา เร็วเร็ว ไปเอาบอล ไปเอาบอลมาโชบะ ไปเอาบอลมา เร็ว เอาบอลมาเอาบอลมาเอาบอลมา
กัดเล่น โอ้ย
เอาบอลมาไปเอาบอลมา เอาบอลพ่อเขี่ยบอลใต้นี้ เอาบอลมา
เฮ้ยปลาดุกไปไหนอ่ะ ฮะ
เอาบอลมาเร็ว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 อย่ากัด
ปลาดุกขาวไปไหนอ่ะ ฮะ
ไปเอาบอลมาหน่อย เขี่ยบอลให้หน่อย บอกให้เอาบอลมาอีโชบะนี่อีโชบะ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  <laughs> เอื้อ เก่งมากเก่งมากครับเก่งมากครับโอ้เก่งมากครับ ไปครับไปแล้วครับ